จบแล้วพี่น้อง เต้ยลาแล้ว สวยมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนกันแล้วกันครับ ขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวง ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เวลาหมด หมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับ มื้ออื่นลูกหลานทำการแสดงอยู่ที่เขากุดกระเชอ แม่นบ่ เพิ่นเดินมากุดกระเชอบ่พี่น้อง ครับผม อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนขอกล่าวคำว่า
ปังครับ โอ้ย เบาเอกนะ วันละหมื่น 20,000 วันละหมื่น 20,000 ปังปังลูก ปังปัง ปังปังจ้า
เขากุดกระเชอ
ปังจ้า ปังปังปัง โอ้ หมานมาก หมาน หมาน
มีพี่น้องมาหา
หมาน หมานลูก หมาน กูได้หอดทองอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมาดูก่อน มาดูก่อน มาดูก่อน ได้หอดทองพี่น้อง ขนม มาอีหล่าน้อยมา เออ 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 ไปโลด เขาจะเอาลูกโลกดอก มาเกิดมาแล้ว
ข้อยอายุยังบ่ทันฮอด 40 เด้อ
มาถ่าฮับลูก
กล้องแตกชั่วๆ อยู่ ข่อยบ่แม่นถ่าย ข่อยบ่แม่นตัวนี้เป็นข่อย
บ่ เดี๋ยว ถ่ายเจ้าก็ถ่ายขันเวลาให้มันฮอด 10 นาที <laughs> ได้พวกเอกขันแล้วเด้อนั่น
อันแตกชั่วๆ อยู่หั่นน่ะ มาได้ให้อิง อันเมื่อกี้อะพ่อนึกว่าเขาถ่ายพ่อไงลูก
เขาถ่ายรูปเหรอ
เออ
เขาไม่ได้ถ่ายพ่อ
ถอดรองเท้าด้วยนะพ่อเกิบมาให้แล้ว พ่อคิดว่าพ่อเอามาถือคู่อยู่วันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม
แม่จ้า
เออพ่อเอามาถือคู่อยู่ ถอดเกิบเอามาเอาตังค์มา ตังค์มา
ไอ้ที่มึงเอาเงินลูกเงินเต้า มี
แม่แม่นั่น
ตั้งแต่อยู่วงมา ตั้งแต่อยู่วงมาพ่อบ่เคยได้เลยแบงค์ 500
ไอ้เนี่ยมิจฉาชีพวะนี่
มีแต่จีบ
มิตรเป็นมิตร เป็นมิตร เป็นมิตร มันเป็นมิตร
พี่น้องโบวัชระ
เกือบ
ก็มันหงายตุ่มหันน่ะ
มันไงตุ้มโอ้บ่แม่น
ทำไมถึงจะหงายล่ะคะ
อ่ะเอาไหมสุด
ไปลงมา
คุณแม่มารับแล้วนู่น
คุณแม่มารับแล้วส่งลงไปก่อน
ไปคุณแม่มารับแล้วได้เวลาเลิกเรียนแล้วคุณแม่มารับแล้ว
เออ
ได้เวลาเลิก
มาซัพพอร์ตตัว เออเออ ฮู้อยู่ ฮู้อยู่
จ้า
เพิ่นสิหยอกคนในบ้านนี่ ได้เวลาหยอกคนแล้ว
จังได๋จะมาให้เด็กน้อยจูง จังได๋จะมาให้เด็กน้อยจูง
เกือบเข้าตก หยอกบ่รู้เรื่องอีหลีวะ เอานั่น เห็นป่ะ ตักนั่น ผู้ใดตกเวที
นั่นล่ะ สูพากันถ่ายเขาเรื่องๆ น่ะ เขาสิเก็บบ้านเก็บเวที ม่วนบ่ ม่วนบ่
พอกันใช่ไหม พอกันใช่
อิหยัง
พอกันใช่ไหม
อิหยัง เอา เออ ฮู้แล้ว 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 เอา แม่ แม่ ป๊าด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จะถอดชุดใหม่หรือยังน่ะ
ใช่ปะ ปุ้ย ปุ้ย มาถือนี่ให้อ้ายแน่ เพิ่นสิมากราบพ่อ ปุ้ย เร็วๆ ถือให้แน่
เป็นมะม่วงประทาน
เออ เอา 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 โอ้ย เอา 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 เอา
พูดมา
ยะถา
ขอพรให้ลูกให้เต้า
ให้พรมานี่
เอา ขอให้ตั้งใจ คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการ เจริญรุ่งเรือง ตั้งใจเอา คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา ทำสิ่งที่เรารักให้มันดีที่สุด ฮักพ่อแม่ ฮักผู้มีพระคุณ ซื่อสัตย์จริงใจเด้อ เอา เฮงเฮงปังปังลูก สาธุ
สู้ๆอดทน
สู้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 มันมานะ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยค่อยได้อวยพรหน่อยค่อยได้
ขอบคุณลูกสาวเด้อ
อวยพรหน่อยค่อยได้
มาแม่ติ๋มมานี่มาแม่ติ๋มมา
แม่ตีมาอวยพรให้ลูก
โอ้ยสีเดียวครับอวยพรเนาะ
ผู้ดูแล ผู้ดูแลผู้
อืม
แม่นุ่มเอก
แม่นุ่มเอกแม่นุ่มเอก
กันผู้นี้
แม่นุ่มเอก
บอกสอนกันทุกสิ่งทุกอย่าง
กับคุณพ่อนั่นบ่ค่ะ
การใช้ชีวิตกัน
แม่นุ่มกับพ่อนุ่ม
แม่แก้มไม่ลูกวายเนี่ยว่าซั่น
มาแม่ติ๋มก่อนนี่มา จักความคัก
เชื่อใจด้วย
ให้อีกแล้วให้อีกแล้วอีแม่ข่อย อีแม่ข่อยให้อีกแล้ว
ให้พรเด้อบ่แม่นให้ให้ให้พรบ่แม่นให้ให้
อย่าเฝ้าหา
ให้พรก่อน
จะได้รู้เรื่องให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
แล้วปื้มน้ำลูกสาวแล้วเนาะ
อยู่นี่บ่ต้องไปไส อยู่กับแม่ให้ทางให้มีให้ได้มีทุกอย่างทุกแนวให้ FC มาหักหลายๆเด้อลูกหลาน
ให้อีกแล้วอีแม่ข่อย
เขาให้เฮ็ดหยังอยู่ตั้ง5 ปี
เออเออแต่หาปีพุ่นลูกว่า
สู้สู้สู้
ให้ซุมือก็ <laughs> เราปลื้มใจเราภูมิใจเราภูมิใจ
เมียเราดีอกดีใจเนาะ
ฮักเด้อลูก
ลองซุ่มพุ่งกัน
ให้คำพูดให้คำพูดให้ฟังความอย่าลืมความ
อืม
อย่าดื้อ
แก้มแก้มมาแก้มมาให้อีกแล้ว แก้ม
เอาแม่แก้มมาแม่แก้ม
แม่ครับ
ให้เออส่วนนั่นละอ่ะ
แน่นอน
ดูแลซอยกันเฮา
สาวน้อยมหัศจรรย์
ธิดาลำเพลิน
โอ้ไฟก็ส่องเอา
เอามาทายน้ำกัน
เอา
บายแม่บายแม่บายได้ไล่
มันพาไปถ้ามาลืมกดใครบ่ไหวเด้
ปังๆเด้อลูกจะพ่วงหลายอยู่ได้ไปเป็น
ลงความ
อยู่ดีไม่แห้งให้มีแต่คนฮักคนหอมให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในลูกเด้อหาเงินหาคำสุขภาพแข็งแรง
ให้อีกแล้ว
ให้ความไม่คุ้น
ฐานเอาตัว
อธิษฐานเอาเออนะ
วันนี้คนจะเข้ามาในชีวิตเราเยอะนะลูกให้แข็งแรงเราไม่เป็นเด็กแล้วเราเป็นสาวแล้วนะลูกจำไว้อย่างนี้คือเสียงมันอยู่ไง
เอาผู้ใดบัดนี้
ยิ่งหนาว
ไปหายา
อยู่ลูกมันอยู่รถตู้
ไปจะความข้างนอก
บาสคือหวานไปอีก
ไปลูกไปหาพ่อโจกับยา
คุณแม่อ่ะเดี๋ยวน้องแนนซี่อยู่นี่ก่อนค่ะ
จะไปได้หาย ไอ้กูสิให้นะ อันนี้พ่อนมเบอร์นี่
อันนี้แม่เบอร์
สวัสดีครับ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับแม่ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แม่
ย่านะครับ
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำบายดี
ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ไหว้ย่าแล้ว
ช่องผู้ไกลธรรมดา คนติดตาม 10,000 เลยเด้ หมื่นแล้ว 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 ว่ายอดวิว ทุกช่องเลย ว่าทุกช่องเลยว่า ติดตาม
ยับเข้าไปอีกลูก ยับเข้าไปอีก เออ
มื้อนี้คือได้ใส่ชุดสวย
ชุดใหม่พร้อมกับไป
ใส่ชุดใหม่
ผู้บานเย็นงามเลย
มาเลยเริ่มเปิดเสือให้แขกเอฟซีทางไหน ฮะ เสียบี้
นี่ก็อยู่วัดประเสริฐนะครับพี่น้องครับ
เสียบี้ มาเอามาไล่มาถึงยามื้อนี้ ถือว่ามาไหว้ย่าเนาะ ให้หนูประสบความสำเร็จเด้อลูกเด้อ ให้โด่งให้ดัง ให้น้องอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จ ให้โด่งให้ดัง
ก้มเอาลูก ก้มเอาลูก ลูกก้มเอา เออ ก้มเอา
เลิศพรใดอันประเสริฐ
เออ
ย่าก็มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งวันนี้
สาธุ
มีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จ สมหวังดังใจปองทุกสิ่งทุกอย่าง ให้โด่งให้ดัง ให้ร่ำให้รวย ให้มีเอฟซีมาฮักมาหอมอีหล่า เป็นบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋ง มีแต่คนเอามาลัยมาให้ มื้อใดกะขึ้นเวทีกะให้มันหมานซุมื้อนะลูกเด้อ เอา ร่ำร่ำรวยรวย โชคดี โชคดี
สาธุ
ตลอดไป
สาธุ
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 สาเทวดาคุ้มครอง
สาธุ สาธุ
แม่ติ๋มก็คือกันนั่นล่ะ มื้อคืนนี่อันที่ว่าหลังเต้ยลาน่ะ เห็นไหม FC มาดูอะ FC เข้ามาเม้น อย่างว่า 50,000 คน
เออ
บ่ธรรมดานี่
เออ บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดานี่ตั้ง 60,000 กว่าแล้วนะ
แต่ละคลิป 2-3 หมื่น ถ้ามีเนี่ย
นี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งบ่แม่นธรรมดาเด้ ซุมื้อ ดังแล้ว เป็นคนดังแล้วเด้
แม่น
รู้จักไปว่าเจ้าของเป็นคนดัง
บ่ฮู้ <laughs> อยู่ซื่อๆ อยู่ว่าซั่น
ซื่อๆ อยู่บ่ ตั้งใจเอาเด้อ คือย่าสอนนั่นล่ะ บ่แม่นว่าแต่นี่ไปดีกูละ กูดังแล้วล่ะ กูละไปจั่งซั่นจั่งซี้บ่เอาเด้ลูก ให้ทำตัวเจ้าของแบบธรรมดาปกติไป แต่ว่าแฟนคลับ FC เพิ่นก็สงสาร เดี๋ยวเพิ่นสิมีมาลัย มีของขวัญมาให้ จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่นี่สวยๆ ธรรมดาบ่ได้ใส่เด้เนาะ
แม่นครับ คันเขาบ่ฮักเนาะ แม่น
เฮาซื้อเอา
แม่น
อันนี้เพิ่นหามาให้ แสดงว่าเฮานี่เพิ่นฮักเพิ่นหอม เพิ่นเลยโตนเมตตาสงสาร เฮาก็ได้ เห็นบ่จ๊ะ แล้วก็มาลัย มาลัยมื้อนี้บ่แม่นหมานหลายอยู่ติ นี่ล่ะ หมานหลายบ่มื้อนี้มาลัย นั่นจั่งซั่นตัว ก็ย้อนเพิ่นฮักเพิ่นหอมเฮา อีหล่าก็ทำตัวให้แบบว่าไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นฮักเพิ่นหอม ให้เพิ่นกับว่าเพิ่นฮักเฮา เฮาก็ทำตัว
โอ้ย คือว่าเหยียบคนหางเลย
ต่อไปเราจะเป็นดาว เห็นปะ ต่อไปแล้วหนูจะเป็นดาว อะไรนะ คนเอิ้นว่าดาวหยังก็แม่ติ๋ม
ดาวรุ่ง
ว่าดาวหยังก็
ดาวไก่น้อย
ดาวปลาลูกคอก
ดาวปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกที่ดู
เพิ่นเอิ้นว่าทีมปลาลูกคอก ทีมปลาลูกคอก น้องแนทนี่ แล้วก็น้องอุ๋งอัง
เออ
หยังว่าเพิ่นว่าน้องอุ๋งอัง อันนี้น้องหยังก่อน น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มีน้องอุ๋งอัง พะนะว่าเนาะ เพิ่นเรียกว่าทีมปลาลูกคอก
ผมไม่ได้ของน้องแอฟแอฟ น้องแอฟแอฟ
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ขอพรย่ามื้อนี้ก็ให้สมหวังดังใจปอง ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ตัวเอง โด่งดัง รวยรวยรวย ปังปังปัง
สาธุ เอา
ร้อยล้านพันล้านเด้อลูกเด้อ
สาธุ
เทวดาคุ้มครอง
ดังดัง สาธุ อ้าว บัดนี้ ไปหาพ่อโจบัดนี้
บักโม่บักแตง
เนาะ พาดบึ้มพะนะ <laughs> เออ ลืมพะนะด้วยนั่น
อุ้ย สวยสวยสวย ผู้ใดสามารถเอามาให้ใส่ชุดเลย
โชว์ชุดใหม่ดู
บอสเราไปใส่
ชุดใหม่ได้เร็ว
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับ